สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ พบกับทีมงานโชคเมืองแมนอีกแล้วจ้า เบิ่งกันนะ จะพาไปเบิ่งพ่อกับลูกเพิ่นเฮ็ดอีหยังกัน มื้อนี้มาขุด โอ้ ตอนนี้เดี๋ยวขอเดินทางไปหาเพิ่นเฮ็ดหยังกัน
ย่างไป
เฮ็ดหยังกัน
วัดความกว้างครับ
โอ้ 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 ความกว้าง อันนี้สิเฮ็ดหยัง
ขุดคลองครับ ขุดคลอง ต่ำลง ต่ำลง
ขุดคลองเฮ็ดร่องน้ำบ่ เพิ่นกำลังวัดสาย พ่อกับลูก มาทำงานช่วยพ่อ ช่วงปิดเทอม เบิ่งสภาพดินได้จ้ะ เหมือนคล้ายๆ เป็นดินทาม ดินทาม ดินสวน อึ๊บ เออ <laughs> โอ้ เหมือนก้อนขี้ดิน เอาความกว้างเท่าใด
5 เมตรครับ
5 เมตร แล้วเพิ่นจะเปิดน้ำใส่แม่นบ่บัด เอ๊ะ แม่เจ้า ข่อยมื่นก้อนขี้ดิน 5 เมตร ความลึกเท่าใดนี่ ความลึก 50 เพิ่นจะปรับสภาพ จากพื้นที่สวนให้เป็นพื้นที่การเกษตร ปล่อย โครงการเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำ เลี้ยงปลา ปลูกต้นไม้ ตอนนี้เฮายังมองภาพบ่ออกนะคะ ว่ามันแห้งซะเหลือเกินนะ ถ้ามีโอกาสคงสิได้กลับมาชมผลผลิต ผลประกอบการของเพิ่นอยู่ เพราะว่าจากเบิ่งแล้วก็คือจั่งแห้งแห้ง ปล่อยน้ำแล้วก็สิบ่หายไปในพริบตาเลยบ่น้ำเพิ่นนะ แต่ก็ลองเบิ่งเพิ่นว่ามันขัง น้ำมันขังอยู่ น้ำมันน่าจะ ไปนำร่องน้ำแล้วก็บ่น่าจะแห้งนะเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นก็ต้องเชื่อเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่ เป็นได แทกเรียบร้อย แทกเรียบร้อย แทกแล้วเรียบร้อย เออ
ขุดเกิน
เกินอีก
ลึกเกือบเมตรตั้ง
แถมให้เพิ่นบ่
ทางนี้มันตื้น
แถมให้เพิ่นหั่นน่ะ
เช็คเบิ่งอันนี้ มันพื้นที่มันเอียง
พื้นที่เอียงอะค่ะ ต้องเฮ็ดเลยบ่ได้เด้เนาะ ต้องวัดต้องแทกให้เพิ่นซะก่อน
70 อ่ะ ไป ไกล ไกล คิวแถม
คิวแถมอีก
มีคิวลงครับ มีแต่คิวเพิ่ม
โอ้ แน่นอนอีหลี เฮ็ดตามงบ แล้วก็ตามใจผู้จ้างนำแม่นบ่นี่ จั่งใดก็ติดต่อว่าจ้างงานได้เด้อค่ะ เฮ็ดตามงบตามใจผู้จ้าง มักบ่มักเพิ่นก็สามารถติชมได้เพิ่นว่า อ้าว เสร็จภารกิจแล้วแยกย้ายเลย โอ้ย ถ่าข่อยนำ โอ้ย ตายแล้ว ไปแล้วพุ้น โอ้ ไปนี่จากข่อยเลยพุ้นนะ ทางนี้กันแล้วล่ะ คลิปนี้เพียงเท่านี้ละค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพามาติดตามผลงานของเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดตามที่เพิ่นวางแผนไว้ได้บ่ เพิ่นว่าพื้นที่นี้เพิ่นจะปรับเป็นธรรมชาติ ปลูกต้นไม้ เลี้ยงปลา การเกษตรอินทรีย์ โดยประมาณเพิ่นคร่าวๆไว้ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพามาชมผลผลิตเพิ่นนะคะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ